เดี๋ยวเรามาต่อที่ข่าวต่างประเทศ
อืม
ซึ่งเชื่อว่าทุกคนก็กำลังติดตามอยู่กับสถานการณ์การชุมนุมการประท้วงที่ประเทศฝรั่งเศสนะครับ ดูเหมือนจะลุกลามบานปลายนะครับ
อ้อ
บอกว่าตอนนี้การจลาจลในฝรั่งเศสครับทวีทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นครับ
ค่ะ
ผู้ก่อจลาจลมีการจุดไฟเผาและยิงพลุเข้าไปในบ้านของนายกเทศมนตรีนะครับ
อืม
ส่งผลให้ภรรยาและลูกที่พักอาศัยอยู่ในบ้านครับได้รับบาดเจ็บแล้วก็สามารถเราไปติดตามความเคลื่อนไหวเรื่องนี้ทั้งหมดครับจากน้องปอเช่ชวัญญาได้เลยครับ
ค่ะ
ความรุนแรงของจลาจลทั่วกรุงปารีส ประเทศฝรั่งเศส ได้ทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น เป็นการโจมตีด้วยการจุดไฟเผารถยนต์ อาคาร และการออกปล้นร้านค้าหลายแห่ง และมีเป้าหมายหลักคือมุ่งไปที่ศาลากลาง และสถานีตำรวจ รวมถึงบ้านของนายกเทศมนตรีของกรุงปารีส ส่งผลให้เหตุการณ์ประท้วงของประชาชนทั่วประเทศฝรั่งเศสในขณะนี้ ได้ลุกลามไปยังเมืองบรัสเซลส์ ประเทศเบลเยียม และประเทศสวิตเซอร์แลนด์แล้ว ในขณะเดียวกัน ผู้ก่อจลาจลได้มาโจมตีที่บ้านของนายกเทศมนตรี โดยใช้รถยนต์พุ่งผ่านประตูบ้าน ก่อนที่จะจุดไฟเผารถ เพื่อให้ไฟลุกลามทั่วบ้าน หลังจากนั้นจึงใช้พลุยิงเข้าไป โดยภายในบ้านมีนางเมลานีโนวักภรรยาพยายามหลบหนีพร้อมกับลูกๆอายุ ห้าถึงเจ็ด ปี ซึ่งเหตุการณ์นี้ถือว่าเป็นความรุนแรงถึงขั้นที่สุดแล้ว เนื่องจากการโจมตีนี้ถือว่าเป็นการพยายามฆ่า การโจมตีบ้านของนายกเทศมนตรีชองบรูนี้เกิดขึ้นในช่วงคืนที่ ห้า ของการประท้วงรุนแรงทั่วฝรั่งเศส สืบเนื่องจากกรณีที่มีเจ้าหน้าที่ตำรวจฝรั่งเศสได้ใช้อาวุธปืน ยิงนายนาเฮล ชาวอัลจีเรียอายุ สิบเจ็ด ปีเสียชีวิต หลังขับรถยนต์ฝ่าฝืนกฎจราจรและพยายามขับหนี จนกลายเป็นประเด็นการประท้วงของประชาชนทั่วประเทศ เพื่อออกมาเรียกร้องความยุติธรรมให้แก่ผู้เสียชีวิต จากการประท้วงที่ผ่านมา ผู้ก่อจลาจลจุดไฟเผามากกว่า แปดร้อย ครั้ง และได้มีการส่งตำรวจราว สี่หมื่นห้าพัน นาย ไปควบคุมการประท้วงดังกล่าว โดยก่อนหน้านี้ นายชองบุญได้เรียกร้องให้รัฐบาลฝรั่งเศสกำหนดสถานการณ์ฉุกเฉิน เพื่อตอบโต้เหตุจลาจล แต่ประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาครงปฏิเสธที่จะทำ ล่าสุด ยายของวัยรุ่นที่ถูกยิงเสียชีวิตโดยตำรวจ ต้องการให้จลาจลทั่วประเทศที่จะเข้าสู่วันนี้เป็นคืนที่ หก ที่มีชนวนมาจากเหตุการณ์สังหารดังกล่าวให้ยุติลง ขณะที่ประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาครงเลื่อนการเยือนเยอรมนีอย่างเป็นทางการแล้ว เพื่อที่จะจัดการกับเหตุการณ์ความไม่สงบที่ยังดำเนินอยู่ในขณะนี้ให้สิ้นสุดลงโดยเร็ว
ครับก็เรียกได้ว่าที่ฝรั่งเศสเนี่ยการชุมนุมก็ยังมีเกือบทุกวันนะฮะซึ่งก็ต้องติดตามว่าสถานการณ์จะมีบานปลายไปกว่านี้หรือไม่นะครับ
อืม ถือว่าเป็นเหตุการณ์ความรุนแรงจริงๆนะคุณก้องน้ำผึ้งหยดเดียวนะคะ
ครับ
เหตุการณ์คล้ายๆกับที่ที่อเมริกามันคล้ายๆกันเลยคุณผู้ชมค่ะแล้วต้องดูว่าจะจบยังไง
ใช่ครับ ที่อเมริกา ครับ
เพราะว่าตอนนี้ก็โอ้โหรุกลาม จนทำให้มีคนได้รับบาดเจ็บแล้วเนาะ
แล้วก็ไปประเทศเพื่อนบ้านด้วยไงอย่างเบลเยียมเมื่อกี้เนี่ยเขาบอกนะฮะ
อืม อ๋อ ค่ะ ถือว่ากระทบการท่องเที่ยวมาก เพราะว่า
ครับ
อย่างที่รู้นะคะ บกข่าวเราก็เพิ่งกลับจากฝรั่งเศสแล้วเขาไปเยี่ยมญาติไม่ได้ไปเที่ยวนี่ดีนะ ที่กลับมาทันนะคุณคุณหมูนะ
ครับ ครับ
ค่ะ